อร่อยอร่อย เขากินอะไรก็อร่อยหมดแหละเนี่ย ไม่ผสมกับไก่กับเป็นที่เป็น ขนมเนื้อไก่มาให้เขากินกัน <laughs> อร่อยกันใหญ่เลย อร่อยอ่ะลูกอร่อย อ่ะ ชามชี้อ่ะ ปังปอนไม่ยอมกินจะออกเที่ยวอย่างเดียว เท้าเท้าลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ เขาต้องกินคนเดียวอยู่ในกรง อร่อยอ่ะลูกโอ้ต้มอร่อยอ่ะลูก ฮะอร่อยเหรอครับ อร่อยมากเลยปอนไม่กินปอนจะออกแต่เที่ยว หมดแล้วเหรอลูก น้ำส้มหมด แม่ให้ข้าวต้มเยอะกว่าเพื่อน อ่ะไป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  ออกไปเจอพี่โชคนั่นน่ะเจอพี่โชคนั่นน่ะพี่โชคนอนอยู่นั่นน่ะ ไม่ต้องออกหรอกลูกพี่โชคนอนอยู่เดี๋ยวแม่เอาข้าวพี่โชคก่อน มาหาแม่ครับลูก ปอนครับงอนละงอนละอยู่นู่นงอนแม่ละ มาลูกมาหาแม่มา มาครับลูก งอนแม่ละ คนนี้เก็บกินทุกชามเลยเหรอลูก <laughs> เก็บกินทุกชามเลย อุ้ยดูสิเนี่ยไม่เหลือสักชามเลยอร่อยมาก อร่อยมาก ก็กินขนมอันนี้อร่อยมากเก็บกินทุกชามเลยเก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยลูก จ้าเก่งมากๆเลยลูก น้องปอนครับตามน้องปอนก่อนงอนแม่งอนแม่ โอ้ ดูใส่สร้อยคอโอ้โหสร้อยเงิน อาเจ้เหรอลูก อ๋ออันนั้นเป็นอาเฮียนี่เป็นอาเจ้เหรอลูก ดูสิเนี่ย โอ้เอามามามา มามา มาเอาส้มๆอย่าเพิ่งไปสิลูกปองปองเขาจะมา อ๋อ โอ้โหหล่อจังเลยลูก หล่อมากๆเลยลูกแม่ ดูสิเนี่ยโอ้ยดูสิเนี่ยดูสร้อยคอเขาสิเนี่ย สองพี่น้องเขาเนี่ยดูสร้อยคอเขาสิ โอ้ อ่ะนั่งนั่งนั่ง stop stop <laughs> อ่ะนั่ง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 ดูสร้อยคอก่อนอ่ะนั่งนั่งนั่งดูสร้อยคอก่อน นั่งนั่งนั่งดูสร้อยคอก่อนเร็ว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 อ่ะนั่งลงนั่งลง ตึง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 นั่ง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  เอ้ย ก็ต้มกินข้าวอิ่มแต่งตัวใหญ่เลยข้าวอิ่มเขากินอร่อยมากเขากินข้าว <laughs> อร่อยมากอันโซเทากินเสร็จแล้วก็กิน น้ำดูสร้อยคอก่อนครับโอ้ยแต่ละคนนี่รวยๆทั้งนั้นเลย เส้นเบลอเบล่าโอ้ มาปอนมา ปอนจะเอาอะไรลูก ปอนจะกินอาหารเม็ด ปอนไม่เอาอาหารเปียกจะกินอาหารเม็ดครับเดี๋ยวนี้เขาติดอาหารเม็ด จ้าลูก ว่าไงคะลูก เมื่อกี้เขางอนแม่เขาไปนั่งอยู่หลังบ้าน งอนแม่ทำไมอะลูกโอ้ยดูสิสร้อยคอเส้นเบลอเลยลูก <laughs> มันยาวไปเหรอลูกฮะ โอ้ส่วนคนนั้นดูสิน่ะ สองพี่น้องเขาโอ้ เดี๋ยวแม่จะปรับให้นะมันยาวไปนะลูกเนาะ โอ้โห ดูสิเนี่ย ได้ของขวัญปีใหม่โบนัส <laughs> สร้อยคอทองคำกับสร้อยเงินคนละเส้น <laughs> โอ้ย อย่างหล่อเลยลูก นั่นก็หล่อ นั่นก็หล่ออย่างแรง โอ้ดูสิเนี่ย หล่ออย่างแรง อร่อย อิ่มยัง อิ่มยัง อ่ะมาทางนี้ มาทางนี้มา <laughs> มาทางนี้ทางนี้ไปไปแม่พาไปมาทางนี้ทางนี้งอนแม่เขาจะออกด้านหน้าแล้วเขาจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วเขาไม่ได้ออกแล้วเขาก็งอนแม่ โอ้ยอย่างงอนแม่ทำไมลูก นี่ก็ตามเก็บกิน ตามเก็บกินตลอดเลยลูก งอนแม่ หันหลังให้แม่ทำไม อยู่นี่แหละลูกเอ้ยไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไปไหนลูกอยู่นี่แหละไม่ไปครับลูก ไม่ไปครับลูกอยู่นี่แหละ แม่ปรับสร้อยให้ใหม่ สร้อยมันยาวไปเหรอลูกแม่ปรับสร้อยให้ใหม่นะนี่มีที่ปรับอยู่ตรงนี้ ให้ปรับให้ใหม่นะ ปรับแล้วไม่ยานแล้วโอ้โห ปรับแล้วครับไม่ยานแล้วครับ มาทางนี้มา ไป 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 <laughs> เดินมาแม่ก็เดินต่อ โอ้ยปังปอนลูก กินข้าวแต่งตัว ใส่สร้อยเงินเส้นเบลเลอร์เลยครับ <laughs> ใส่สร้อยเงินเส้นเบลเลอร์เลยครับผม เอาแต่งตัวก่อน พุงมันกองที่พื้นแล้วลูก แต่งตัวหล่อๆก่อนครับ หล่อยังครับ สายตา สายตาเขาไม่พอใจ <laughs> สายตา ทำไมมองไม่อย่างนั้นน่ะลูก อันน่ะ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  ดูสายตาสิเนี่ยอันน่ะ น่ะ ทำด้วยสายตาไม่พอใจ มีหันหลังให้อีก มีหันหลังให้อีก ฮะ กลัวอะไรลูกไม่กลัวลูกรถเข้ามาเฉยๆไม่ต้องกลัวลูกส้มเทาเทา หันหลังหันหลังดูเทาเขากลัวยินเสียงรถมาหน้าบ้าน หันหลังแต่งตัว แต่งตัวไป เอ้าแล้วลูกตามทำไม ท่าเดินท่าเดิน ท่าเดินเขา ท่าเดิน สุดเท่มาก ไปออกนอกบ้านมา อยากออกนอกบ้านงอนแม่แม่ไม่เปิดประตูให้สักที สบายใจ สบายใจได้ออกนอกบ้านสบายใจ มา เจอพี่โชค <laughs> ไปไม่เปิดตัวให้มาโชคมา ไป โชกุนอยู่ในบ้าน อย่าแกล้งน้องนะลูกนะอย่าแกล้งโชกุนนะ ไปพี่โชคไม่อยู่แล้ว คุณเอกสิทธิ์บอกว่าสร้อยเนี่ยไว้สำหรับใส่น่าจะใส่สำหรับหมาแต่นี่ <laughs> มันก็น้องๆหมา <laughs> นี่ก็น้องๆหมาแล้วค่ะก็เลยใส่ได้ <laughs> น้องๆหมาเลยค่ะ <laughs> เลยใส่ได้นะ <laughs> นี่หนูก็น้องๆหมาเลยครับ หนูเลยใส่ได้ครับผม <laughs> หล่อจังเลยลูก หนูก็น้องๆหมาเลยครับอ่ะ ไผ่ซะลูกอ่ะ ไม่ไปนะ นั่งดูได้นะลูกห้ามออกนะครับ นั่งดูได้ห้ามออกนะ ดูได้ดูถนนได้ดูข้างนอกได้ห้ามออกนะแม่เอาตะข่ายปิด อยากออกเที่ยว อยากออกหน้าบ้าน มาไม่ให้ออกแป๊บนึง